คุณผู้ชมซึ่งหลังจากที่น้ำท่วมขังหลายพื้นที่ของหาดใหญ่เองนะคะก็สร้างความเดือดร้อนนอกเหนือจากเรื่องของร่างผู้เสียชีวิตแล้วก็ยังมีหลายจุดนะคะที่นำมาสู่ความเสียหายมีอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะน้ำท่วมห้าวันนะคะแล้วก็จุดนี้มีคุณครูมีนักเรียนกว่าแปดร้อยชีวิตเลยนะคะ
ครับ
น้ำท่วมสูงกว่าสามเมตร
โอ้โห
อุปกรณ์การเรียนการสอนเนี่ยเสียหายหมดเลยค่ะนี่
สามเมตรนี่ชั้นชั้นหนึ่งนี่คือมันเลยขึ้นไปอีกนะ
ค่ะ
เออ
คือชั้นหนึ่งอยู่ไม่ได้แน่ๆนะคะก็บางจุดเนี่ยท่วมไปถึงชั้นสองนะคะแล้วก็ฝ้าเพดานกระจกก็ต้องเร่งซ่อมแซมเห็นว่าตรงจุดนี้เองเนี่ย
ครับ โอ้โห
น้องๆนักเรียนส่วนใหญ่นะคะก็มีฐานะค่อนข้างยากจน
ครับ
เท่าที่คุยเนี่ยบางคนบอกว่าโหชุดนักเรียนจะไปหาที่ไหนยังไม่รู้เลยว่าจะมาเรียนกันยังไงเนี่ยสภาพของโรงเรียนแห่งนี้ชื่อว่าโรงเรียนบ้านหน้าควนหลังค่ะเขตเทศบาลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังจากที่น้ำลดก็ทิ้งเศษซากความเสียหายก็ต้องเข้ามาช่วยกันเก็บกวาดซึ่งที่นี่เนี่ยน้ำท่วมสูงนานห้าวันสูงกว่าสามเมตรเพิ่งจะลดลงจนกระทั่งแห้งสนิทเนี่ยเมื่อคืนเองค่ะเมื่อเช้าค่ะคุณครูก็เข้ามาสำรวจความเสียหายก็พบว่าที่โรงเรียนเนี่ยมีแต่โคลนนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์การเรียนการสอนฝ้าเพดานกระจกแตกเสียหายเกือบทั้งหมดเลยค่ะ
อืม ครับ ใช่ครับดูจากพื้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนี่คือโคลนทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ
หนักแน่ๆนะกว่าจะทำความสะอาดทั้งหมดแล้วในโรงเรียนนะคืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดเปิดเรียนและนักเรียนกลับมาเรียนเนี่ยจำเป็นต้องใช้ไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้เงินเยอะในการบูรณะแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ใหม่ที่เสียหายไปด้วยนะครับคุณครูบอกเลยว่าต้องเร่งทำความสะอาดเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนี่นะครับต้องกลับมาเปิดโรงเรียนนักเรียนก็จะกลับเข้ามาเรียนแล้วแต่ว่าตอนนี้คือก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่าจะทำความสะอาดแล้วเสร็จในช่วงไหนครูยอมรับเลยครับว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าหนักที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับเหตุการณ์น้ำท่วมนะฮะส่วนที่โรงเรียนนี้นะครับมีนักเรียนอยู่มากกว่าแปดร้อยคนส่วนใหญ่บ้านนักเรียนเนี่ยก็โดนน้ำท่วมเอาจริงๆบ้านครูก็โดนน้ำท่วมเช่นเดียวกันแล้วอย่างที่บอกว่านักเรียนเนี่ยมีฐานะยากจนนะฮะชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนต่างๆของแต่ละบ้านที่เสียหายจากน้ำท่วมนี่นะฮะหลายคนบอกว่าไม่มีเงินไปซื้อใหม่
อืม ค่ะ ค่ะ
ชุดนักเรียนก็ยังไม่รู้เลยว่าจะหาเงินที่ไหนไปซื้อนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยฮะ
จะเยียวยาได้ตรงไหนซ่อมก่อนเก็บของก่อน
แต่ว่า
แต่ว่าถ่ายภาพ
แต่ แต่ว่ากำหนดกำหนดเปิดคือเจ็ดเหมือนกันใช่ไหมพี่
ถ่ายภาพก่อน พอยังไม่มีนโยบายว่าจะจะเปิดวันไหน
อ๋อ
แต่ว่ามันเสียหายเยอะ เพราะว่าปีที่แล้วมันน้อยแต่ปีนี้มันขึ้นชั้นสองแล้วก็เยอะค่ะ
อ๋อแล้วอุปกรณ์การเรียนการสอนเด็ก
จมหมดเลยแล้วก็พวกนักเรียนก็ไม่มีเสื้อที่จะใส่หนังสือก็ไม่มี
อ๋อ
อุปกรณ์การเรียนก็เด็กบอกว่าไม่มีแล้วครูไม่รู้จะไปโรงเรียนยังไง
โอ้โฮ
ชุดบ้านก็ไม่มี
รู้สึกยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างพี่?
<laughs> รู้สึกว่าเศร้าเราก็หดหู่ก็สงสารเด็ก เด็กก็อยากมาโรงเรียนแต่ว่าด้วยความทางบ้านก็นะ หนังสือหมดบ้านก็จมน้ำก็ท่วมอะไรก็ก็ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
อืมค่ะ
ก็รู้สึกว่าเศร้าเศร้าบ้านกับโรงเรียนก็มาบ้านก็เศร้าแล้วมาโรงเรียนก็เศร้าใจอีกก็ดูมากกว่า
อืม ดูใช้เวลาแบบต้องนานมากเลยนะคะเนี่ย ดูสภาพแล้วแบบเสียหายเยอะจริงๆ
ค่ะ ต้องต้องฟื้นฟูกันเยอะค่ะ
น่าสงสารนะคะคือ
อืมจริง
โรงเรียนเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของนักเรียนด้วยนะคะคือบ้านเนี่ยก็ไม่มีอยู่จะมาโรงเรียนก็มาไม่ได้เพราะว่าเสียหายหนักเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับคือเห็นคุณครูยิ้มเมื่อกี้นี้เนี่ยคือข้างในเนี่ยเสียงสั่นเครือนะเหมือนกับจะร้องไห้อะอั้นเอาไว้นะฮะอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมครับที่กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดเนี่ยเอาเรือยางออกไปช่วยนะฮะเป็นแม่กับลูกวัยสามเดือนน่ะ
ค่ะ โอ้โห
ลูกยังเล็กอยู่เลยติดอยู่ในบ้านนะครับคือสามีเนี่ยไปทำงานที่ต่างจังหวัดแล้วสามีคือพยายามติดต่อคนที่เป็นแม่นะก็คือภรรยาตัวเองเนี่ยนะติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม คือสัญญาณโทรศัพท์ช่วงนั้นนี่มันก็ไม่มี
ห้าวันน่ะ
ไหนจะ
คิดดูดิ
แบตโทรศัพท์มือถืออีกนะคะ
ใช่ แล้วห้าวันนี่คือใจหายเลยนะไม่รู้ว่าชะตาลูกกับภรรยาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างสุดท้ายสามีตัดสินใจครับประสานกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดเข้าไปช่วยเหลือนี่นะแล้วนี่คือภาพที่คนเป็นพ่อเนี่ยได้อุ้มลูกอีกครั้งหนึ่งอ่ะหลังจากที่ขาดการติดต่อไปอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ห้าวันด้วยกันสุดท้ายคือคนเป็นแม่กับลูกเนี่ยปลอดภัยดีนะครับเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือให้ออกมาแล้วนี่นะนั่งเรือออกมาครับ
อืม ค่ะ โอ้โหดวงใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็คือลูกวัยสามเดือนเนี่ยนะคะ
เออ ครับ
คือฮุกสามสิบเอ็ดเนี่ยมาจากอีสานนะคะนครราชสีมานี่ก็ต้องชื่นชมด้วยนะคะลงพื้นที่กันไปช่วยเหลือไม่ใช่แค่ช่วยแม่ลูกอ่อนเท่านั้นค่ะเพราะว่ายังได้ร่วมกับพยาบาลนี่คือเป็นทุกอย่างให้แล้วจริงๆนี่ล่าสุดทำคลอดเด็กบนรถบรรทุกโอ้โหเหตุการณ์นี้
อืม รถคันนี้เหรอฮะ
เนี่ยแหละค่ะ
โอ้โห
คือเป็นจุดที่โอ้โหใช้ในการคลอดเด็กเลยนะคะเพราะว่าเนื่องจากทางกู้ภัยของฮุกสามสิบเอ็ดเขาได้รับแจ้งมาว่าตอนนี้เนี่ยมีหญิงท้องแก่เตรียมจะใกล้คลอดแล้วนะคะแล้วมีถึงสามราย
ครับ โอ้โห
ติดอยู่ในบ้านออกมาที่โรงพยาบาลไม่ได้น้ำมันท่วมหมดแล้วโอ้โหคนกำลังจะคลอดลูกแล้วทำยังไงดีนะคะหลังจากที่ช่วยพาหญิงท้องแก่สามรายเนี่ยขึ้นรถบรรทุกรายเดียวก็ว่าโอ้โหหัวใจนี่มันทุกเวลามันมีค่ามากจริงๆนะคะนี่สามรายจะไปส่งโรงพยาบาลสงขลาระหว่างทางปรากฏว่ามีหญิงท้องแก่สองรายเนี่ยเกิดปวดท้อง
ครับ
ต้องคลอดเดี๋ยวนี้กระทันหันเลยนะคะ
ครับ
พยาบาลเนี่ยมาด้วยมากับรถแล้วก็กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ด
โอ้โห
ก็เลยต้องใช้รถบรรทุกที่ว่าจะเคลื่อนไปโรงพยาบาลใช้ในการทำคลอดแบบฉุกเฉินบนรถกันไปพร้อมๆกัน
ครับ
โอ้โหกู้ภัยบางส่วนค่ะก็ลงจากรถไปไปช่วยกันย้ายรถนี่ในที่สุดนะคะก็เป็น
อ๋อนี่ เด็กก็คลอดออกมาได้อย่างปลอดภัยคุณแม่ก็ปลอดภัยด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันไม่ใช่แค่กู้ภัยอย่างเดียวก็ต้องมีผู้ที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญนะคะพยาบาลก็ไปด้วยค่ะต้องใช้การขอทางจากรถของชาวบ้านขับเข้าไปในพื้นที่คือพอคลอดออกมาแล้วเนี่ยเด็กก็ต้องเข้าไปอยู่ในตู้อบใช่ไหมคะต้องเข้าไปอยู่ในการดูแลของทางโรงพยาบาลกันต่อค่ะซึ่งการลงเดินไปในพื้นที่เนี่ยนะคะคือกู้ภัยเนี่ยเขาต้องลงเดินไปก่อนเปิดทางเพื่อให้รถบรรทุกนะคะสองกิโลเมตร
อ่า ครับ ครับ ครับ
กว่าที่จะสามารถเนี่ยค่ะทำคลอดเด็กแล้วก็หนึ่งรายที่พยาบาลกู้ภัยเนี่ยทำคลอด ก็ต้องแสดงความยินดีนะคะกับคุณแม่ด้วยน้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
อ่า นี่ เจ้าหน้าที่ตอนที่พยายามที่จะให้รถบรรทุกเนี่ยไปถึงโรงพยาบาลให้ไวที่สุดก็คือต้องลงไปเลยแล้วก็รีบโบกเลยอะว่าเปิดทางหน่อยเปิดทางหน่อยนะหญิง
ค่ะ
ท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว
ใช่ค่ะคือมันก็จะมีทั้งรถเนี่ยที่ที่ติดอยู่แล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็จะมีรถเนี่ยที่เขาหนีน้ำท่วมมาแล้วก็จอดกันอยู่ที่ถนนเป็นจำนวนมากนะคะอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหลังน้ำลดนะคะกู้ภัยยังคงทำงานกันต่อค่ะ
นะ ครับ อืม โอ้โห ครับ ก็คลอดไปหนึ่งรายส่วนอีกหนึ่งรายที่เจ็บท้องก็ถึงโรงพยาบาลทันคลอดพอดีนะฮะคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปครับเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่หาดใหญ่นะตอนนี้น้ำลดแล้วแต่ว่าความเสียหายเนี่ยเต็มพื้นที่ยังไม่รวมถึงการเก็บกู้ร่างของผู้ที่เสียชีวิตด้วยจากเหตุการณ์มหาวิปโยคในครั้งนี้ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับร้อยคุณเพลินพิชชูเสนมีรายงานสดเข้ามาครับ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากน้ำลดสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือเรื่องของการฟื้นฟูค่ะทั้งในส่วนของน้ำประปาเพราะว่ามีความจำเป็นมากค่ะในการใช้กวาดล้างทำความสะอาดบ้านเรือนของชาวบ้านนะคะรวมไปถึงเรื่องของไฟฟ้าแล้วก็การสื่อสารที่ต้องเร่งค่ะให้กลับมาใช้งานให้ได้ตามปกติโดยเร็วที่สุดและสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันในตอนนี้เลยและเป็นเรื่องเร่งด่วนมากๆก็คือเรื่องของการจัดการกับร่างของผู้เสียชีวิตค่ะซึ่งประธานแพทย์ชนบทระบุนะคะว่า